ก่อนอื่นนะครับก็ขอสวัสดีสมาชิกทางช่องทาง YouTube ของอาเพียวบอลสดกันทุกท่านด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็มีคู่นะครับที่ผมคิดว่าน่าจะทำเงินทำกำไรนะครับให้กับเพื่อนๆพี่ๆสมาชิกทุกท่านมาฝากกันอีกเช่นเคยนะครับโดยวันนี้นะครับหยิบมาฝากกัน4คู่นะครับจะเป็นลีกของทางด้านนอร์เวย์1คู่นะครับสวีเดนออสเวนคาน1คู่นะครับแล้วก็เป็นเดนมาร์กซุปเปอร์ลีกอีก1คู่นะครับส่วนทางด้านคู่ที่4ของเรานะครับก็เป็นบอลเช้าเลยนะครับเป็นบราซิลซีรี่ย์เอนะครับหยิบติดมาฝากกัน1คู่นะครับสำหรับบอลเช้านะครับก็รวมแล้ว4คู่นะครับจะได้เอาไปแยกเต็งกับใส่สเต็ปกันได้นะครับแต่ก่อนเราจะไปวิเคราะห์เกมกันวันนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องอาเพียวบอลสดของเรากันด้วยนะครับตอนนี้นะครับเราจะเดินทางมาถึง 4,000 ซับกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ถ้าเดี๋ยวถึง 4,000 ซับเมื่อไหร่นะครับเดี๋ยวมีกิจกรรมในกลุ่ม VIP นะครับให้กับสมาชิกนะครับได้มาร่วมสนุกกันนะครับแล้วสำหรับผลงานในกลุ่ม VIP ของเราเมื่อคืนนะครับที่ผมได้เข้าไปลงบินไว้ให้นะครับก็เรียกได้ว่าบอลเต็งของเรานะครับยังไม่ทำให้ผิดหวังเลยนะครับโดยเมื่อคืนนะครับในส่วนของบอลเต็งนะครับผมให้สูงไปทางด้านลีกของเดนมาร์กดิวิชั่น1นะครับคู่ระหว่าง FC เฮลซิงกินะครับที่เปิดบ้านพบกับทางด้านนาเอสเวสนะครับคู่นี้นะครับผมให้สูงไปที่ 2.75 นะครับก็จบ 2-1 นะครับคู่นี้กินครึ่งนะครับก็ยังเดินหน้าบวกกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับบอลเต็งของเรานะครับแล้วเรานะครับไม่ได้บวกแค่บอลเต็งนะครับในส่วนของทางด้านบอลสดบอลไลท์สกอร์สูงครึ่งแรกกับสูงเต็มเวลานะครับก็เรียกได้ว่าค่อนข้างทำเงินเลยนะครับโดยเมื่อวานนะครับสเต็ปบอลสดนะครับสเต็ป2บอลสดก็แตกกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็กินเต็มด้วยกันทั้ง2บินเลยนะครับสำหรับทางด้านสเต็ป2บอลสดนะครับส่วนสำหรับท่านใดนะครับที่อยากเข้ากลุ่มของเรานะครับหรือยังไม่มีกลุ่มนำเล่นตอนนี้นะครับก็สามารถแอดไลน์ที่ปักหมุดไว้ด้านล่างนี้นะครับหรือจะแอดไลน์อาเพียวของเรานะครับ @arepure อย่าลืมมีแอดนำหน้ากันด้วยนะครับท่านใดที่เป็นสายบอลสดสกอร์สูงครึ่งแรกกับสูงเต็มเวลานะครับผมก็ขอแนะนำเลยนะครับว่าไม่ควรพลาดเด็ดขาดนะครับกลุ่มเรานะครับนำบอลสดตลอดทั้งวันนะครับเข้ามาไม่ต้องกลัวเงียบเหงานะครับเรานำบวกบอลสดตลอดทั้งวันแน่นอนนะครับแล้วสำหรับกลุ่มเรานะครับยังมีสอนนะครับเทคนิคการลงทุนเกี่ยวกับฟุตบอลนะครับให้กับเพื่อนๆพี่ๆสมาชิกทุกท่านกันด้วยนะครับท่านใดนะครับที่อยากเรียนรู้นะครับเทคนิคการลงทุนเกี่ยวกับฟุตบอลทุกอย่างนะครับก็สามารถแอดไลน์นะครับแล้วทักมาพูดคุยสอบถามกับเรากันได้เลยนะครับเรายินดีนะครับไม่มีกั๊กแน่นอนนะครับท่านใดที่สนใจนะครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันได้ในกลุ่ม VIP ของเรานะครับแล้วสำหรับวันนี้นะครับก็มีคู่เต็งเน้นๆนะครับให้กันเหมือนเดิมนะครับก็เดี๋ยวช่วงเย็นนะครับผมรอดูราคาให้ราคาชัวร์ๆนิ่งๆอีกทีนะครับเดี๋ยวเข้าไปลงบินไว้ให้กับสมาชิกทุกท่านนะครับก็เตรียมตัวรอกันไว้ได้เลยนะครับสำหรับทางด้านบอลเต็งกับสเต็ป VIP นะครับวันนี้วันจันทร์ที่ 24 กรกฎาคม 2566 นะครับเราก็มาดูกันที่คู่แรกของเราในวันนี้นะครับเราไปกันที่ลีกของนอร์เวย์นะครับโดยจะเป็นคู่ระหว่างไวกิ้ง FK นะครับที่จะเปิดบ้านพบกับทางด้านอาเลซุนนะครับคู่นี้ลงเตะกันในเวลาเที่ยงคืนนะครับ เรามาดูผลงานที่ผ่านมานะครับทางฝั่งเจ้าบ้านไวกิ้งกันก่อนนะครับเรียกได้ว่าผลงานช่วงหลังนะครับมีผลงานที่ทำได้ค่อนข้างยอดเยี่ยมเลยนะครับโดย7นัดหลังสุดรวมทุกรายการของไวกิ้งนะครับพวกเขาไม่แพ้ใครเลยนะครับโดยเป็นการเก็บชัยไปได้ถึง6นัดนะครับแล้วก็เสมอไปเพียงนัดเดียวเท่านั้นนะครับแล้วในช่วง7นัดนี้นะครับไวกิ้ง FK นะครับถือว่าเป็นทีมที่ค่อนข้างน่าลงทุนทีมหนึ่งเลยนะครับโดยสามารถทำเงินไปได้ถึง6นัดนะครับเสียไปเพียงนัดเดียวนะครับก็เรียกได้ว่าใครลงทุนกับทางด้านไวกิ้ง FK ช่วงหลังนะครับทำเงินเกือบทุกนัดเลยนะครับส่วนทางฝั่งผู้มาเยือนนะครับทางด้านอาเลซุน FK นะครับผลงานกลับกันอย่างชัดเจนนะครับโดย5นัดหลังสุดรวมทุกรายการนะครับอาเลซุนเก็บชัยไปได้เพียงนัดเดียวนะครับแล้วแพ้ไปถึง4นัดด้วยกันนะครับแล้วใน5นัดหลังนี้นะครับก็ไม่ใช่ทีมที่ทำเงินเลยนะครับโดยทำเงินไปได้เพียงนัดเดียวนะครับแล้วเสียไปถึง4นัดด้วยกันนะครับก็ตอนนี้นะครับทางด้านอาเลซุนนะครับแพ้ติดต่อกันมา3นัดติดแล้วนะครับก็สำหรับผลงานช่วงหลังนะครับเอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้เลยนะครับสำหรับทางด้านอาเลซุนนะครับส่วนทางด้านผลงานของทั้งคู่ที่เคยพบกันนะครับโดยนัดล่าสุดที่พบกันเป็นอาเลซุนนะครับเปิดบ้านเฉือนชนะไวกิ้งไปได้2-1นะครับแล้ว5นัดหลังสุดที่ทั้งคู่พบกันนะครับเป็นทางด้านไวกิ้งนะครับทำได้ดีกว่านะครับสามารถเก็บชัยไปได้2นัดนะครับเสมอกันไป2นัดแล้วก็ทางด้านอาเลซุนนะครับเอาชนะไปได้เพียงนัดเดียวนะครับในช่วง5นัดหลังสุดทุกรายการนะครับที่ทั้งคู่พบกันนะครับโดยคู่นี้นะครับเรทราคาที่เปิดออกมานะครับเปิดออกมาค่อนข้างแพงเลยนะครับให้เจ้าบ้านไวกิ้งนะครับต่ออยู่ที่ 1.5 -10 นะครับราคาไหลล่วงหน้าตอนนี้นะครับจะมีราคา 1.75 กับ 1.25 นะครับส่วน over กับ under คู่นี้เปิดอยู่ที่3ลูกควบ3ลูกครึ่งนะครับในขณะที่ทางด้านเรทราคา1คูณ2นะครับไม่ต้องสืบนะครับให้ไวกิ้งดูดีกว่าค่อนข้างเยอะเลยนะครับโดยเจ้าบ้านไวกิ้งชนะจ่ายอยู่ที่ 1.3 เท่านะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนอาเลซุนนะครับถ้าชนะจ่ายอยู่ที่ 7.9 เท่าเลยนะครับก็สำหรับเรทราคา1คูณ2ในคู่นี้นะครับให้เจ้าบ้านไวกิ้งนะครับดูดีกว่าถึง6เท่าด้วยกันนะครับเราก็มาดูทางด้านอันดับตารางคะแนนของทั้งคู่ในตอนนี้กันบ้างนะครับเจ้าบ้านไวกิ้งนะครับลงเตะไป14นัดชนะ9เสมอ2แพ้3ยิงได้31เสีย21นะครับมี29คะแนนรั้งอันดับที่3ของตารางนะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนอาเลซุนนะครับลงเตะในฤดูกาลนี้ไปแล้ว15นัดนะครับชนะ2เสมอ1แพ้ไปถึง12นะครับยิงได้10เสีย 33 นะครับมี 7 คะแนนนะครับหลังอันดับที่ 16 ของตารางนะครับก็ตอนนี้นะครับก็จมอยู่บ๊วยของตารางเลยนะครับสำหรับทางด้านอาเลซุนนะครับสำหรับคู่นี้นะครับผลงานของทางด้านอาเลซุนนะครับในการบุกมาเยือนทางด้านไวกิ้ง FK นะครับในช่วง 3 นัดล่าสุดนะครับก็เป็นทางด้านเจ้าบ้านไวกิ้งนะครับที่ทำได้ดีกว่านะครับเปิดบ้านเอาชนะไปได้ 2 นัดนะครับแล้วก็ทางด้านอาเลซุนนะครับสามารถบุกมาเอาชนะไปได้ 1 นัดนะครับก็3นัดหลังสุดนะครับที่บุกมาเยือนไวกิ้งนะครับเป็นไวกิ้งนะครับที่ทำผลงานได้ค่อนข้างดีกว่านะครับแล้วผลงานในบ้านของไวกิ้งในฤดูกาลนี้นะครับลงเตะไป 7 นัดนะครับชนะ 5 เสมอ 1 แพ้ไปเพียงนัดเดียวนะครับยิงได้ 21 เสียไปเพียง 11 ประตูนะครับ win rate ในการลงเล่นในรังเหย้าของตัวเองนะครับอยู่ที่ 71.4% นะครับถือว่าเป็นจุดแข็งของไวกิ้งเลยนะครับสำหรับผลงานในบ้านนะครับส่วนทางฝั่งอาเลซุนนะครับผลงานการออกไปเยือนนะครับเรียกได้ว่ายังหาชัยชนะไม่เจอเลยนะครับโดยลงเตะไป 7 นัดนะครับแพ้ไปด้วยกันทั้ง 7 นัดนะครับยิงได้ 3 เสียไปถึง 19 ประตูนะครับ win rate ในการลงเล่นเป็นทีมเยือนนะครับอยู่ที่ 0% นะครับก็ผลงานการออกไปเยือนนะครับแจกแต้มให้กับทุกทีมเลยนะครับสำหรับทางด้านอาเลซุนนะครับโดยสำหรับคู่นี้นะครับก็ต้องบอกว่าเชียร์ทางฝั่งทีมเยือนอาเลซุนไม่ลงจริงๆนะครับผลงานค่อนข้างแย่มากๆนะครับแล้วเป็นทางด้านไวกิ้งนะครับที่ทำผลงานในบ้านที่ค่อนข้างดีนะครับยังไงวันนี้นะครับผมมองว่าอาเลซุนไม่น่ารอดนะครับก็สำหรับคู่นี้นะครับเลือกเชียร์เลือกลงทุนนะครับยังไงก็ต้องขออยู่ไปทางด้านเจ้าบ้านไวกิ้งนะครับที่ราคา 1.5 นะครับ1ลูกมีแน่นะครับเราไปลุ้นกินเต็มที่ลูกที่2กันได้เลยนะครับก็ถ้าลูกแรกมาไวนะครับผมมองว่าวันนี้ไวกิ้งน่าจะเปิดบ้านถล่มเอาชนะไปได้ไม่ยากนะครับ เรามาดูกันที่คู่ที่2นะครับเราไปกันที่สวีเดนออสเวนคานนะครับคู่นี้จะเป็นคู่ระหว่างซิริอุส FK นะครับที่จะเปิดบ้านพบกับทางด้านมอลบี้นะครับคู่นี้ก็ลงเตะกันในเวลาเที่ยงคืนนะครับ เรามาดูผลงานนะครับทางฝั่งเจ้าบ้านซิริอุสกันก่อนนะครับในช่วง 5 นัดหลังสุดนะครับก็ผลงานทำได้ไม่ดีนะครับเก็บชัยไปได้2นัดนะครับแล้วแพ้ไปถึง3นัดด้วยกันนะครับส่วนนัดล่าสุดของซิริอุสนะครับเป็นการบุกไปเอาชนะเดเกอร์ฟอร์ดมาได้ถึง3-0เลยนะครับแล้ว5นัดหลังสุดของซิริอุสนะครับก็ไม่ใช่ทีมที่ทำเงินนะครับโดยทำเงินไปเพียง2นัดนะครับแล้วเสียไปถึง3นัดด้วยกันนะครับส่วนทางด้านทีมเยือนนะครับเมาบี้นะครับนัดล่าสุดของเมาบี้เป็นการเปิดบ้านนะครับแพ้ให้กับทางด้านนอร์โคปิ้งไป2-1นะครับส่วน5นัดหลังสุดรวมทุกรายการนะครับผลงานก็ถือว่าไม่ได้แย่นะครับแต่ก็ไม่ได้ดีมากนะครับโดย5นัดหลังสุดเก็บชัยไปได้2นัดนะครับเสมอไป1นัดแล้วแพ้ไปอีก2นัดนะครับ5นัดหลังนี้นะครับก็ไม่ใช่ทีมที่ทำเงินเลยนะครับโดยสามารถทำเงินไปได้2นัดนะครับเจ้าไป1นัดแล้วเสียไปถึง2นัดด้วยกันนะครับผลงานก็เอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้นะครับสำหรับทางด้านเมาบี้นะครับ ส่วนทางฝั่งผลงานของทั้งคู่ที่พบกันนะครับโดยคู่นี้นะครับนัดล่าสุดที่พบกันเป็นมอลบี้นะครับเปิดบ้านเอาชนะไปได้3-0นะครับแล้ว5นัดหลังสุดรวมทุกรายการที่ทั้งคู่พบกันนะครับเป็นทางด้านมอลบี้นะครับทำได้ดีกว่าชัดเจนนะครับโดยสามารถเก็บชัยจากซิริอุสไปได้ถึง4นัดนะครับทางด้านซิริอุสนะครับเอาชนะไปได้เพียงนัดเดียวเท่านั้นนะครับแล้ว4นัดหลังสุดที่พบกันนะครับเป็นทางด้านมอลบี้นะครับเก็บชัยชนะไปได้รวดทั้ง4นัดนะครับโดยสำหรับเรทราคาในวันนี้นะครับที่เปิดออกมาราคาแรกนะครับให้เจ้าบ้านซิริอุสนะครับต่ออยู่ที่ราคาปบวก10นะครับโดยราคาไหลล่วงหน้าตอนนี้นะครับจะมีราคา 0.5 กับราคาเสมอนะครับส่วน over กับ under คู่นี้เปิดอยู่ที่ 2.5 นะครับในขณะที่ทางด้านเรทราคา1คูณ2นะครับจ่ายออกมาให้เจ้าบ้านซิริอุสนะครับดูดีกว่าอยู่นิดหน่อยนะครับโดยเจ้าบ้านนะครับชนะจ่ายอยู่ที่ 2.1 เท่านะครับส่วนทางด้านทีมเยือนมอลบี้นะครับถ้าชนะจ่ายอยู่ที่3เท่านะครับเรท1คูณ2ในคู่นี้นะครับให้เป็นเจ้าบ้านซิริอุส FK นะครับดูดีกว่าอยู่1เท่าด้วยกันนะครับก็ถือว่าไม่ได้เยอะเลยนะครับเราก็มาดูทางด้านอันดับตารางคะแนนของทั้งคู่ในตอนนี้กันบ้างนะครับตอนนี้นะครับเจ้าบ้านซิริอุสนะครับลงเตะไป15นัดชนะ4เสมอ5แพ้6ยิงได้19เสีย23นะครับมี17คะแนนรั้งอันดับที่12ของตารางนะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนมอลบี้นะครับลงเตะไป15นัดชนะ5เสมอ4แพ้6ยิงได้13เสีย16มี19คะแนนรั้งอันดับที่10ของตารางนะครับโดยตอนนี้นะครับมอลบี้นะครับมีคะแนนนำทางด้านซิริอุสนะครับอยู่เพียง2แต้มเท่านั้นนะครับแล้วสำหรับคู่นี้นะครับผลงานของ IFK ซิริอุสนะครับที่เปิดบ้านพบกับทางด้านมอลบี้นะครับ5นัดหลังสุดรวมทุกรายการนะครับเป็นทางด้านมอลบี้นะครับที่สามารถบุกมาทำได้ดีกว่านะครับโดย5นัดหลังสุดนะครับมอลบี้สามารถบุกมาเอาชนะซิริอุสไปได้ถึง3นัดเลยนะครับทางด้านซิริอุสนะครับเปิดบ้านเอาชนะมอลบี้ไปได้เพียง2นัดเท่านั้นนะครับส่วนนัดล่าสุดที่มอลบี้มาเยือนซิริอุสนะครับก็เป็นปีที่แล้วนะครับนั้นมอลบี้บุกมาเฉือนเอาชนะไปได้1-0นะครับก็สำหรับคู่นี้นะครับดูจากผลงานโดยรวมนะครับไม่ได้หนีกันเลยนะครับผลงานค่อนข้างใกล้เคียงกันเลยนะครับแต่สำหรับเรทราคาที่เปิดออกมาในวันนี้นะครับที่ราคาปอนะครับ ผมมองว่านะครับจากสถิติของมอลบี้นะครับในเรทราคาเดียวกันนี้นะครับในเรทราคาปอนะครับพวกเขานะครับสามารถทำเงินไปได้ถึง4นัดเลยนะครับเสียไปเพียงนัดเดียวเท่านั้นนะครับส่วนทางฝั่งเจ้าบ้านซิริอุสนะครับในเรทราคาปอนะครับก็สามารถทำเงินไปได้เพียง2นัดนะครับแล้วเสียไปถึง3นัดด้วยกันนะครับในเรทราคาปปนี้นะครับเป็นทางด้านมอลบี้นะครับที่มีผลงานที่ดีกว่านะครับแต่สำหรับเรทราคาในวันนี้นะครับเปิดออกมาให้เจ้าบ้านซิริอุสนะครับต่ออยู่ที่ราคาปอนะครับ ก็สำหรับคู่นี้นะครับถ้าเลือกเชียร์เลือกลงทุนนะครับสำหรับคู่นี้นะครับผมค่อนข้างเชียร์ไปทางด้านสกอร์ต่ำกับรองทางด้านมอลบี้นะครับเพราะผลงานนะครับมอลบี้นะครับดูดีกว่าทางด้านซิริอุสอยู่นิดหน่อยนะครับแต่ rate ราคาในวันนี้ให้ซิริอุสต่อปอนะครับผมมองว่าคู่นี้นะครับมีโอกาสจบที่ผลเสมอค่อนข้างสูงเลยนะครับก็สำหรับคู่นี้นะครับเลือกเชียร์เลือกลงทุนนะครับขอไปทางด้านสกอร์ต่ำนะครับกับรองทางด้านทีมเยือนมอลบี้ที่ราคาปอนะครับ เรามาดูกันที่คู่ที่3นะครับเราไปกันที่เดนมาร์กซุปเปอร์ลีกนะครับคู่นี้จะเป็นคู่ระหว่างนอตเจลแลนด์นะครับที่จะเปิดบ้านพบกับทางด้านวีบอกนะครับคู่นี้ก็ลงเตะกันในเวลาเที่ยงคืนนะครับ เรามาดูผลงานนะครับทางฝั่งเจ้าบ้านนอตเจลแลนด์กันก่อนนะครับนัดล่าสุดนะครับเป็นการอุ่นเครื่องนะครับแพ้ให้กับทางด้านมักเดลเบิร์กไป2-0นะครับส่วน5นัดหลังสุดรวมทุกรายการนะครับเก็บชัยไปได้2นัดนะครับเสมอไป2นัดแล้วแพ้ไปอีก1นัดนะครับ5นัดหลังสุดของนอตเจลแลนด์นะครับถือว่าทำเงินใช้ได้เลยนะครับทำเงินไปได้3นัดนะครับเจ้าไป1นัดแล้วเสียไปเพียงนัดเดียวเท่านั้นนะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนนะครับวีบอกนะครับนัดล่าสุดของวีบอกนะครับเป็นการบุกไปเอาชนะซิลเคบอกมาได้4-2ในรายการอุ่นเครื่องนะครับส่วน5นัดหลังสุดรวมทุกรายการนะครับต้องบอกว่ามีผลงานที่ไม่ดีเลยนะครับเก็บชัยไปได้เพียงนัดเดียวนะครับเสมอไป2นัดแล้วแพ้ไปอีก2นัดนะครับก็ในช่วง7นัดหลังสุดรวมทุกรายการนะครับวีบอกสามารถคว้าชัยมาได้เพียงนัดเดียวเท่านั้นนะครับแล้ว5นัดหลังสุดของวีบอกนะครับสามารถทำเงินไปได้2นัดนะครับเจ้าไป1นัดแล้วเสียไป2นัดนะครับเรามาดูทางด้านผลงานของทั้งคู่ที่พบกันนะครับโดยนัดล่าสุดที่ทั้งคู่พบกันนะครับเป็นการเสมอกันไป0-0นะครับแล้ว5นัดหลังสุดรวมทุกรายการที่ทั้งคู่พบกันนะครับก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างสูสีกันเลยนะครับโดยผัดกันแพ้ผัดกันชนะไปคนละนัดนะครับแล้วก็เสมอไปอีก3นัดนะครับก็5นัดหลังสุดที่พบกันนะครับหนักไปทางผลเสมอซะส่วนใหญ่นะครับโดยทางด้านเรทราคาในวันนี้นะครับที่เปิดออกมานะครับเรทราคานะครับเปิดออกมาอยู่ที่ราคาเสมอนะครับส่วน over กับ under นะครับคู่นี้เปิดอยู่ที่ 2.75 นะครับก็ถือว่าเข้าสู่ตำราสูงของเราเลยนะครับ 2.75 น้ำ 1.9 ทั้ง2ฝั่งนะครับก็คู่นี้นะครับมีสิทธิ์ที่จะออกไปที่สกอร์สูงค่อนข้างเยอะเลยนะครับส่วนทางด้านเรทราคา1คูณ2ในวันนี้นะครับที่จ่ายออกมานะครับเรียกได้ว่าค่อนข้างสูสีกันเลยนะครับห่างกันไม่เยอะนะครับโดยเจ้าบ้านนอตเจลแลนด์นะครับชนะจ่ายอยู่ที่ 2.3 เท่านะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนวีบอกนะครับถ้าชนะจ่ายอยู่ที่ 2.5 เท่านะครับ เรท1คูณ2คู่นี้นะครับจ่ายออกมาถือว่าค่อนข้างสูสีกันมากนะครับโดยคู่นี้นะครับจุดที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยนะครับคือผลงานของนอตเจลแลนนะครับในการเปิดบ้านพบกับทางด้านวีบอกนะครับโดย10นัดหลังสุดรวมทุกรายการนะครับที่เปิดบ้านพบวีบอกนะครับก็เป็นทางด้านเจ้าบ้านนอตเจลแลนนะครับสามารถทำได้ดีกว่าค่อนข้างเยอะเลยนะครับโดย10นัดที่เปิดบ้านพบวีบอกนะครับเก็บชัยไปได้ถึง7นัดนะครับเสมอไป2นัดนะครับแล้ววีบอกสามารถบุกมาเอาชนะไปได้เพียงนัดเดียวนะครับก็ถือว่าผลงานของนอตเจลแลนนะครับในการลงเล่นในรังเหย้าของตัวเองพบกับทางด้านวีบอกนะครับมีสถิตินะครับที่ดีกว่าค่อนข้างเยอะเลยนะครับโดยสำหรับคู่นี้นะครับต้องบอกว่าคู่นี้นะครับถ้าจะเลือกเชียร์เลือกลงทุนนะครับคู่นี้ผมค่อนข้างเชียร์ไปทางด้านสกอร์สูงเต็มที่เลยนะครับ 2.75 นะครับแล้วผลงานของนอตเจลแลนกับวีบอกนะครับในเรทราคาสกอร์สูง 2.75 นะครับทางด้านนอตเจลแลนนะครับออกสกอร์สูงไปถึง3นัดนะครับออกสกอร์ต่ำไปเพียง2นัดนะครับส่วน วีบอกนะครับในสกอร์สูง 2.75 นะครับผลงานที่ผ่านมาในเรทราคานี้นะครับสามารถออกสกอร์สูงนะครับไปได้ถึง4นัดเลยนะครับออกสกอร์ต่ำไปเพียงนัดเดียวนะครับก็เรียกได้ว่าคู่นี้นะครับมีโอกาสค่อนข้างสูงนะครับที่จะยิงกันเกิน2ลูกขึ้นไปนะครับแล้วสำหรับวันนี้นะครับก็เป็นนัดเปิดลีกของทั้งคู่ด้วยนะครับก็น่าจะยิงกันมันแน่นอนนะครับสำหรับคู่นี้นะครับก็ถ้าเลือกเชียร์เลือกลงทุนนะครับสำหรับคู่นี้นะครับขออยู่ไปทางด้านสกอร์สูงนะครับที่ราคา 2.75 นะครับโดยคู่นี้นะครับผมมองว่าอยู่ไปทางด้านสกอร์สูงนะครับน่าจะปลอดภัยกว่านะครับ เรามาดูกันที่คู่ที่4นะครับคู่สุดท้ายของเราในค่ำคืนวันนี้นะครับเราไปกันที่บราซิลซีรี่ย์เอนะครับโดยคู่นี้นะครับจะเป็นคู่ระหว่างกูริติบ้านะครับที่จะเปิดบ้านพบกับทางด้านฟลูมิเนนเซ่นะครับคู่นี้ลงเตะกันในเวลา 5:00 นนะครับก็เป็นบอลเช้าเลยนะครับเราก็มาดูนะครับผลงานทางฝั่งเจ้าบ้านกูริติบ้ากันก่อนนะครับสำหรับทางด้านกูริติบ้านะครับผลงาน5นัดหลังสุดรวมทุกรายการนะครับสามารถเก็บชัยไปได้2นัดนะครับเสมอไป1นัดแล้วแพ้ไป2นัดนะครับส่วนนัดล่าสุดนะครับเป็นการบุกไปเสมอกับทางด้านคูไซโล0-0นะครับก็5นัดหลังสุดรวมทุกรายการของกูริติบ้านะครับสามารถทำเงินไปได้3นัดนะครับแล้วเสียไป2นัดด้วยกันนะครับก็ใครลงทุนกับทางด้านกูริติบ้านะครับ3นัดล่าสุดนะครับพวกเขาทำเงินไปได้ด้วยกันทั้ง3นัดรวดเลยนะครับเราก็มาดูนะครับทางฝั่งทีมเยือนฟลูมิเนนเซ่กันบ้างนะครับทางด้านฟลูมิเนนเซ่นะครับนัดล่าสุดเป็นการเปิดบ้านเสมอกับฟลาเมงโกไป0-0นะครับ5นัดหลังสุดรวมทุกรายการนะครับก็ถือว่าผลงานไม่ได้แย่นะครับแต่ก็ไม่ได้ดีมากนะครับโดยสามารถเก็บชัยไปได้2นัดนะครับเสมอไป2นัดแล้วแพ้ไปเพียงนัดเดียวนะครับแต่5นัดหลังสุดของฟลูมิเนนเซ่นะครับเรียกได้ว่าไม่ใช่ทีมที่ทำเงินเลยนะครับ โดย 5 นัดหลังสุดนะครับทำเงินไปได้เพียงนัดเดียวนะครับเจ๊าไป 2 นัดแล้วเสียไปอีก 2 นัดนะครับส่วนสำหรับคู่นี้นะครับผลงานของทั้งคู่ที่เคยพบกันนะครับโดยนัดล่าสุดที่พบกันเป็นฟลูมิเนเซ่นะครับเปิดบ้านถล่มไปถึง5-2 เลยนะครับส่วน 5 นัดหลังสุดที่ทั้งคู่พบกันนะครับก็เป็นทางด้านฟลูมิเนเซ่นะครับสามารถทำได้ดีกว่านะครับเอาชนะกอริติบ้าไปได้2นัดนะครับทางด้านกอริติบ้านะครับเอาชนะไปได้1นัดแล้วก็เสมอกันไปอีก2นัดนะครับก็ผลงานที่ทั้งคู่พบกันนะครับเป็นทางด้านฟลูมิเนเซ่นะครับที่ดูดีกว่าอยู่นิดหน่อยนะครับโดยสำหรับเรทราคาในวันนี้นะครับที่เปิดออกมานะครับให้ทีมเยือนฟลูมิเนเซ่นะครับต่ออยู่ที่ราคาปอ-5นะครับราคาไหลล่วงหน้านะครับตอนนี้จะมีราคาเสมอเพียงราคาเดียวนะครับส่วน over กับ under คู่นี้เปิดอยู่ที่2ลูกควบ2ลูกครึ่งนะครับในขณะที่ทางด้านเรทราคา1คูณ2ที่จ่ายออกมาในวันนี้นะครับก็ถือว่าจ่ายออกมาไม่ได้ห่างกันเลยนะครับเป็นทางด้านทีมเยือนนะครับฟลูมิเนเซ่นะครับที่ดูดีกว่าในเรทราคา1คูณ2นะครับโดยฟลูมิเนเซ่นะครับชนะจ่ายอยู่ที่ 2.2 เท่านะครับส่วนทางด้านกูริติบ้านะครับถ้าชนะจ่ายอยู่ที่ 2.9 เท่าด้วยกันนะครับก็เรท1คูณ2นะครับจ่ายออกมาถือว่าค่อนข้างสูสีกันเลยนะครับเราก็มาดูทางด้านอันดับตารางคะแนนของทั้งคู่ในตอนนี้กันบ้างนะครับโดยตอนนี้นะครับเจ้าบ้านกูริติบ้านะครับลงเตะไป15นัดนะครับชนะ2เสมอ5แพ้8ยิงได้14เสีย28นะครับมี11คะแนนรั้งอันดับที่18ของตารางนะครับก็อยู่ในโซนตกชั้นเลยนะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนฟลูมิเนนเซ่นะครับลงเตะไป15นัดนะครับชนะ7เสมอ4แพ้4ยิงได้21เสีย14มี25คะแนนรั้งอันดับที่6ของตารางนะครับก็ถือว่าผลงานในฤดูกาลนี้นะครับเป็นทางด้านฟลูมิเนนเซ่นะครับที่ดูดีกว่ากอริติบ้าอยู่ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับแต่สำหรับจุดที่เราควรระวังเลยนะครับคือทางด้านทีมเยือนฟลูมิเนนเซ่นะครับผลงานในการลงเล่นเป็นทีมเยือนของพวกเขานะครับโดย7นัดหลังสุดนะครับไม่สามารถเก็บชัยชนะได้เลยแม้แต่นัดเดียวนะครับโดยเป็นการเสมอไป1นัดนะครับแล้วแพ้ไปถึง6นัดด้วยกันนะครับก็ผลงานการลงเล่นเป็นทีมเยือนนะครับในช่วง7นัดหลังนะครับถือว่าฟอร์มค่อนข้างแย่มากๆนะครับและวันนี้นะครับต้องบุกมาเยือนทีมที่กำลังต้องการแต้มเพื่อหนีตกชั้นนะครับแล้วผลงานของฟลูมิเนเซ่นะครับ5นัดหลังสุดรวมทุกรายการที่บุกมาเยือนกอริติบ้านะครับทางด้านฟลูมิเนเซ่นะครับสามารถบุกมาเก็บชัยชนะจากกอริติบ้าไปได้เพียงนัดเดียวนะครับแล้วบุกมาเสมออีก3นัดนะครับส่วนอีก1นัดเป็นกอริติบ้านะครับเปิดบ้านเอาชนะไปได้3-2นะครับโดยสำหรับคู่นี้นะครับผมมองว่าวันนี้นะครับกอริติบ้านะครับต้องการ3คะแนนนะครับถ้าไม่ได้3คะแนนนะครับก็ต้องได้1คะแนนนะครับแล้วเรทราคาในวันนี้นะครับให้ทีมเยือนฟลูมิเนเซ่นะครับต่ออยู่ที่ราคาปอด้วยนะครับ คู่นี้นะครับผมมองว่าเจ้าบ้านนะครับมีโอกาสที่จะจบไปที่ผลเสมอค่อนข้างสูงนะครับหรือไม่นะครับถ้าชนะกันน่าจะเป็นการเฉียดชนะกันไปเพียงลูกเดียวนะครับสำหรับคู่นี้นะครับถ้าเลือกเชียร์เลือกลงทุนในวันนี้นะครับขอวัดไปทางด้านบอลรองอย่างกูริติบ้านะครับลองที่ราคาปอนะครับผมมองว่าวันนี้นะครับบอลต้องการแต้มนะครับไม่น่าจะเปิดบ้านแพ้ให้กับฟลูมิเนนเซ่นะครับน่าจะออกไปที่ผลเสมอซะมากกว่านะครับคู่นี้เลือกเชียร์เลือกลงทุนนะครับขอชี้ไปทางด้านเจ้าบ้านกูริติบ้าลองที่ราคาปอนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคู่ของเราในวันนี้นะครับที่หยิบมาวิเคราะห์ให้กับเพื่อนๆพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับก็หวังว่าจะทำเงินทำกำไรให้กับสมาชิกกันทุกคนนะครับส่วนสำหรับท่านใดนะครับที่อยากรู้ว่าผมกดเต็งอะไรนะครับหรือผมกดสเต็ปบอลอะไรนะครับก็สามารถแอดไลน์ที่ปักหมุดไว้ด้านล่างนี้นะครับหรือจะแอดไลน์อาเพียวของเรานะครับ @arepure อย่าลืมมีแอดนำหน้ากันด้วยนะครับ ในช่วงของบอลเต็งกับสเต็ปนะครับผมจะรอดูราคาช่วงเย็นนะครับให้ราคาชัวร์ๆนิ่งๆอีกทีนะครับแล้วจะเข้าไปลงบิลให้กับสมาชิก VIP ของเรานะครับก็เตรียมตัวรอกันไว้ได้เลยนะครับสำหรับตัวเต็ง VIP นะครับไม่ทำให้ผิดหวังกันแน่นอนนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่ยังไม่มีกลุ่มนำเล่นนะครับหรือยังกดเองแล้วยังเสียมากกว่าได้อยู่นะครับก็ลองมาอยู่ในกลุ่ม VIP ของเราดูนะครับก็ถ้าบวกก็บวกด้วยกันนะครับก็ถ้าเสียก็เสียด้วยกันนะครับแต่ผมค่อนข้างรับประกันได้เลยนะครับว่าถ้าเข้ามาแล้วตามทุกวันนะครับบวกกับสมาชิกทุกท่านนะครับมีวินัยในการลงทุนที่ถูกต้องนะครับยังไงนะครับสรุปผลสิ้นเดือนนะครับคนที่มีวินัยในการเล่นนะครับจะบวกมากกว่าลบกันแน่นอนนะครับแล้วในกลุ่มเรานะครับยังมีสอนเทคนิคนะครับการเลือกคู่สกอร์สูงครึ่งแรกกับสูงเต็มเวลาให้กับสมาชิกทุกท่านกันด้วยนะครับท่านใดนะครับที่อยากเรียนรู้นะครับเทคนิคการลงทุนเกี่ยวกับฟุตบอลนะครับก็สามารถแอดไลน์นะครับแล้วทักมาพูดคุยสอบถามกับเรากันได้เลยนะครับและกลุ่ม VIP ของเรานะครับเข้าฟรีไม่มีเก็บค่าใช้จ่ายหรือเก็บรายเดือนใดๆทั้งสิ้นนะครับท่านใดที่อยากบวกไปด้วยกันนะครับหรืออยากเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะครับก็เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันได้ในกลุ่ม VIP ของเรานะครับส่วนสำหรับคลิปหน้านะครับเราจะหยิบคู่ไหนมาวิเคราะห์กันอีกนะครับก็อย่าลืมนะครับฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องอาเพียวบอลสดของเรากันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ